Are you lonely? I can help.
สวัสดีคู่หู ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ PODS เอาจริงๆวันนี้มีเรื่องแบบพิเศษแบบ PODS News มาอัปเดตให้คู่หูฟังครับ หลายๆคนนะครับที่อยู่ในกลุ่มต่างๆนะครับ ก็น่าจะเริ่มได้เห็นแบบว่าการคอมเมนต์แล้วก็ประเด็นดราม่าต่างๆ ที่สตรีมเมอร์ครับจากต่างประเทศเนี่ยที่ได้รับโอกาสเข้าไป cast League of Legends Wild Rift แล้วก็เขาบอกว่าเออเนี่ยเขาค่อนข้างแบบ unsatisfied ก็คือแบบไม่ค่อยพอใจแล้วก็ไม่ค่อยประทับใจในระบบ ของเกม League of Legends Wild Rift เลย แล้วก็อธิบายเหตุผลต่างๆ นานามา ซึ่งเหตุผลที่เขาอธิบายมาเนี่ย ป๊อตบอกเลยว่าป๊อตอ่านแล้วป๊อตรู้สึกแบบกรอกตามองบน กลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งซ้ายกลิ้งขวาเลยอะ นอกจากนั้นอะยังมีแบบคู่หูบางคนนะฮะที่เข้าไปโพสต์ในกลุ่มว่าเหมือนประมาณว่าจากที่ดูบอกว่า gameplay มาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าระบบมันนู่นนี่นั่นทั้งๆที่ตัวเองยังไม่ได้แบบเข้าไปลองเล่นดูเลยอะ คราวนี้ใครที่ตามดราม่าไม่ทันนะครับ ใครที่ตามเรื่องพวกนี้ไม่ทันป๊อตจะมาอธิบายและสรุปให้ฟังดังนี้ครับ ก็มาเริ่มกันที่โพสต์แรกเลยนะครับ ก็โพสต์แรกเนี่ยมันมาจากคนในกลุ่มท่านหนึ่งนะฮะเขามาเม้นในกลุ่มของ LL Wild Rift ที่เป็นกลุ่ม community นั่นแหละในกลุ่มหนึ่งฮะซึ่งโพสต์ที่เขาเมนนะครับก็ดังนี้เดี๋ยวป๊อตอ่านให้ฟังนะ ทีแรกเนี่ยก็อวย LL Wild Rift นะ แต่พอไปดูคนที่ stream ดีๆเนี่ยเลเวล5ยัง gank ไม่ได้เลยสักเลน แถม ulti เนี่ยคือละโคตรนาน damage ก็น้อย mid lane อ่ะจะเคลียร์ minion ทีนึกว่าตีมังกรใน ROV ระบบซื้อของที่บ้านอ่ะมันไม่ใช่ปะนี่มันยุคไหนแล้วเขาต้องเปลี่ยนมาซื้อของที่ไหนก็ได้ดิ คิดว่าอยากจะมาเล่น LL เพราะหวังว่าตัวเกมอ่ะมันจะต้องมีอะไรที่มันกว่า ROV ปะ แถมมือถือเนี่ยต้องทำอยู่ในรูปแบบมือถือดิ ก่อนหน้า LL Wild Rift ไม่เห็นจะมีเกม MOBA ไหนที่มีระบบซื้อของที่บ้านเลย ถ้ายก Vainglory มาเขายังเปลี่ยนแบบนิ้วกดมาเป็นจอยสติ๊กเลย ซึ่งปรับตามยุคอะอะไรดีแล้วควรเอามาปรับใช้ Wild Rift อะทำให้นึกถึงโนเกียครับ แต่อย่างว่าล่ะก็แค่ Alpha Trade แต่อยากรู้ว่าเขาจะรับรู้เรื่องนี้ไหม และจะนำเรื่องนี้ไปทบทวนและแก้ไขไหม บอกเลยครับว่าหลังจากที่ป๊อตเนี่ยอ่านตรงนี้นะครับ ป๊อตเนี่ยพูดกลับมาเลยครับคำเดียวที่อุทานออกมาจากปากเลยครับว่าจ้าจ้าอ๋อเหรอจ้าป๊อตขอแย้งที่ละประเด็นนะครับ อันนี้ป๊อตขอยกคลิปตัวอย่างคลิปที่ป๊อตเนี่ยเอากาเลนไปป่านะครับ มาดูกันนะครับว่ารีวิวเท่าไหร่นะครับป๊อตถึงสามารถออกมา gank ได้ เอาจริงจากที่เห็นในคลิปอะก็ยังไม่5เนาะก็ gank กับเลเวล3เนาะทางนี้ป๊อตก็เลยมองว่าเรื่อง5ไม่5เนี่ย มองที่ step ของคนเล่นไหมครับ เรื่องที่2นะครับที่เขาบอกว่า minion เนี่ยตีนานเหมือนกับมังกรใน ROV โอ้โหป๊อตก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าเวลาจะฆ่า minion ใน L ตัวหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลาเกือบเกือบ10วิเลย ดูตียากขนาดนั้นเลยเนาะโหแบบนี้ minion กองหนึ่งอะแล้วต้องใช้เวลาเกือบ30วิเลยปะในการเคลียร์ minion wave กองหนึ่งอะถ้ามันจะแบบเก่งเท่ากับมังกรใน ROV ขนาดนี้ เนี่ยอย่างประเด็นที่ 3 นะเขาบอกว่าระบบซื้อของที่บ้านก็ไม่ใช่ว่ายุคนี้เขาต้องเปลี่ยนมาซื้อของที่ไหนก็ได้ดิคิดว่าอยากเล่น LL เพราะว่าหวังว่าตัวเกมมันต้องมันกว่า ROV นะ ป๊อตจะตอบให้ดังนี้นะครับทุกคนอารมณ์เหมือนกับน้องอ่ะอยากไปเรียนต่างประเทศแต่น้องไม่อยากฝึกพูดภาษาอังกฤษนะครับเพราะน้องอยากใช้ภาษาไทยเพราะว่ายุคนี้ใครๆก็ใช้ภาษาไทยกันหมดแล้วซึ่งเอาจริงๆถ้าเอามาเปรียบเทียบกับเรื่องนี้นะครับ ทุกคนครับเวลาเราจะไปเล่นอะไรใหม่ๆเราก็ต้องมีการปรับตัวไหมครับ อยากเล่นอะไรที่มันสนุกกว่าอยากเล่นอะไรที่มันใหม่กว่าเบื่อเกมเก่าแล้วแต่ไม่รู้จักปรับตัวไม่รู้จักว่าเฮ้ยเกมนี้เขาเล่นกันแบบนี้นะไม่รู้จักศึกษาไม่รู้จักหาข้อมูลอยากใช้แต่วัฒนธรรมเดิมๆงั้นก็เล่นเกมเดิมไปดิครับเพราะว่าที่นี่คือ LOL Wild Rift ครับไม่ใช่ ROV ครับ คือขอโทษนะครับผู้หูขอโทษอีกทีหนึ่งบอสเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกม MOBA ในมือถือมาเกือบทุกเกม Mobile Legends ก็เล่น ROV ก็เล่น ทำไมป๊อตไม่เห็นต้องไปบ่นเลยว่าเกมนี้แม่งไม่สนุกเลยเพราะเกมนี้ทำแบบนี้ไม่ได้เกมนี้ไม่เห็นจะมีแบบนี้เลยเอา คือเวลาเราไปเล่นเกมไหนอะเราก็ต้องปรับตัวว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อระบบเกมนี้มันมีประมาณนี้มันด้อยกว่าเกมนี้ประมาณอย่างไงอันนี้เราป๊อตบอกด้วยความหวังดีนะครับว่าการที่แบบว่าคู่หูเนี่ยมาโพสอะไรที่มันเป็นทำนองเนี้ยมันจะทำให้ภาพลักษณ์คนที่มองคนที่ย้ายจาก ROV มันดูแย่ลงนะครับคู่หูเพราะเขาจะเห็นเลยว่าพวกนี้รักสบายอะพวกนี้แบบไม่รู้จักปรับตัวไม่รู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อะ ซึ่งอันเนี้ยป๊อตขอบ่นนิดนึงเว้ยตั้งแต่ช่อง PODS อะถือกำเนิดมาป๊อตไม่เคยเหยียด player ที่มาจาก ROV เลยนะเพราะว่าป๊อตเข้าใจเว้ยว่า player บางคนอะไม่ใช่ว่าโหเขาอยากเล่น ROV มาตั้งแต่แรกนะเว้ยแต่ว่าถ้าเทียบกันจริงๆอะเกม MOBA ใน mobile ส่วนใหญ่ที่ดังๆในไทยอะมันแทบจะไม่มีเลยป่ะ ROV เป็นเกมแรกที่ประสบความสำเร็จในไทยและมีคนเล่นจำนวนมากการที่เขามาเล่นเกม MOBA กับเพื่อนๆอะเพราะมันก็ไม่ใช่ความเห็นของเขาป่ะวะ ฉะนั้นอะเราจะมาเหยียดว่าสังคมมัน toxic อันเนี้ยมันมีทุกเกมเว้ยยกตัวอย่างกับรุ่นพี่ที่ป๊อตเจอมาและสนิทกันเล่นแบบ MOBA ด้วยกันอะฝีมือเขาก็ดีนะเว้ยเขาก็เล่นแต่ ROV เหตุผลคือเขาบอกว่าก็เขาไม่รู้ว่ามันมีเกม MOBA เกมอะไรเกมอื่นที่มันสนุกไปมากกว่านี้เกม ROV เนี่ยเวลาเขาไปไหนเขาก็สามารถเล่นกับเพื่อนเขาได้ แต่ว่าพอมาเปรียบเทียบกับเคสตัวอย่างที่ป๊อตเอามาแปะให้ดูเนี่ยป๊อตพูดจากใจนะครับและพูดอย่างกลางๆด้วยครับป๊อตอ่านแล้วป๊อตก็รู้สึกว่า ทำไมมันไม่น่ารักเลยอะ แล้วดราม่าเรื่องต่อไปนะครับเป็นสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้าไป test League of Legends Wild Rift แล้วก็แสดงความเห็นมาว่าเหมือนแบบเขาเนี่ยเป็น player ระดับเทพนะของ Mobile Legends แล้วเขารู้สึกเลยอะว่าเวลาเขาเล่น Wild Rift เนี่ยเขารู้สึกไม่ค่อยสนุก มาดูเหตุผลที่เขาให้เรามาเลยครับว่าทำไมอะไรที่ทำให้เขาอะรู้สึกแบบนั้น ข้อหนึ่งเขาบอกว่าการควบคุมของ Wild Rift อะมันเกะกะไปหมดเลย เวลาเล่นน่ะก็ค่อนข้างจะสับสนกับการใช้ skill อันนี้ในมุมมองป๊อตนะครับป๊อตคิดว่าตรงนี้ก็ต้องเรียนรู้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น skill ตัวละครหรือว่า item กดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดเนาะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะกดมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า Mobile Legends มันมี3 skill ไงมันง่ายไงมันก็3 skill 1 item อะกับ spell อีกนิดนึงอ่ะมันก็กดง่ายๆไง ตรงนี้ก็ต้องให้เวลากับตัวเองดูไหมครับลองเปิดใจแล้วลองให้เวลาดูเนาะ2นะครับระบบการจับคู่ของ Wild Rift ช้ามากๆถ้าเทียบกับ Mobile Legends มันคือ Alpha Test ครับ คุณสตรีมเมอร์ ข้อ 3 นะครับ คุณภาพของกราฟิกของ Wild Rift เนี่ยถือว่าโอเคนะ แต่ถ้าเทียบกับเกมแนวเดียวกันบนมือถือก็ถือว่าก็ไม่ได้สวยขนาดนั้น PODS เนี่ยเล่นเกมของ Riot มานานมากครับ แล้ว PODS รู้ครับ Riot มักจะคิดว่าเขาเนี่ยสามารถทำสเปคเกมที่สูงได้ไหม เขาทำได้เว้ย แต่เขาไม่ทำเพื่อให้ผู้เล่นหลาย ๆ คนอ่ะสามารถเล่นเกมที่เขารักได้ ข้อ 4 ครับ ระบบการเล่นของ Wild Rift ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ ถ้าเปรียบเทียบกับแนวเกมเดียวกันบนมือถือ ก็จริงนะครับ ถ้าเทียบกันอ่ะ คู่หูแบบลองเปิดใจดูนะ Wild Rift มันก็ไม่ค่อยมีระบบปักวอร์ด ไม่ค่อยแบบมีสี skill อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ค่อยมี buff Baron ไม่มีมังกรสีธาตุ buff blue ที่ power up อย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ค่อยแตกต่างเนอะเฮ้ยแต่ PODS นึกหนึ่งเรื่องเลยที่แตกต่างได้เว้ย Riot จะไม่เคยโดน Mobile Legends ฟ้องนะครับ แต่ว่า Mobile Legends น่ะเคยโดน Riot ฟ้องนะครับ ส่วนฟ้องเรื่องอะไรอ่ะ คู่หูไปหาข้อมูลกันเองเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับกับเรื่องเกี่ยวกับ Wild Rift New ที่คู่หูส่วนใหญ่ในโลกโซเชียลเนี่ยกำลังพูดถึงกันอยู่นะครับ และถ้าหากคู่หูได้ฟังคลิปนี้แล้ว อยากจะแชร์ประสบการณ์หรือ trick ดีๆ ให้กับคู่หูท่านอื่น ที่ไม่เคยเล่น LL มาก่อนเลย หรือไม่รู้จัก LL มาก่อนเลย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างได้มีความเห็นอย่างไรครับ เช่นกลับบ้านออกของหรือว่า creep มันอึดเกินไป หรือว่าในกรณีของสตรีมเมอร์เนี่ยคู่หูคิดว่าอย่างไรฮะ อันนี้แสดงความเห็นมาบอกกับคนหมู่มากได้เลยเนาะ แต่บอกไว้ก่อนนะเม้นกันอย่างสุภาพชนนะครับทุกคน เดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าเราเป็นคนไม่น่ารักนะจ๊ะ และสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเพื่อให้กำลังใจ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารในช่อง PODS ด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรละ บุย